ที่จังหวัดยโสธรคุณผู้ชมครับชาวบ้านนั้นถือว่าโอ้โหกระทบกระเทือนจิตใจต่อคนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับคือมีรูปปั้นเป็นเจ้าเมืองยโสธรครับอยู่ที่ทางเข้าวัดสิงห์ท่าในเขตเทศบาลเมืองยโสธรเมื่อวันที่
ค่ะ
5 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนร้ายมาตัดเศียรเป็นตัดหัวรูปปั้นไปครับแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเจอแล้วนะฮะถูกทิ้งอยู่ข้างทางครับเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นภาพที่ชาวบ้านเนี่ยแจ้งเบาะแสตอนที่ไปเจอเนี่ยเป็นรูปปั้นส่วนศีรษะครับของเจ้าเมืองยโสธรที่ชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพื้นที่เนี่ยนะครับมีคนร้ายใส่กระสอบแล้วไปทิ้งอยู่ข้างทางจุดนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเองก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปจับไปสัมผัสเหมือนกันนะเพราะเกรงว่าจะไปทำลายหลักฐานทางคดีเพราะว่าต้องตามหาผู้ก่อเหตุให้ได้ก็รอครับรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบแล้วก็เจอจริงๆครับเป็นส่วนหัวรูปปั้นเจ้าเมืองยโสธรครับไปสอบถามคุณตาจรัสพงศ์อายุ
ค่ะ
71 ปีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับแล้วก็คุณตาเนี่ยคอยทำความสะอาดศาลเจ้าเมืองยโสธรเป็นประจำครับตอนแรกที่หัวเจ้าเมืองยโสธรหายไปเนี่ยกังวลมากครับโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยหาแล้วก็ไม่เจอ แล้วที่ที่ไปเจอเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นข้างทางใช่ไหมครับคุณจีคุณปุ้มครับก่อนหน้านี้ก็หาแล้วนะ
ค่ะ เฮ้ย
จุดเนี้ยไม่มี
แสดงว่าเพิ่งแอบเอามาทิ้งเปล่า
คิดว่าอย่างนั้นนะฮะคนร้ายน่าจะกลัวความผิดครับยิ่งเป็นข่าวออกไปแล้วด้วยก็เลยมาแอบทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับไปฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่กันครับ
ค่ะ โอ้
ผมมาดูแลตรงนี้ไงคุณก็เห็นอยู่ก็ตั้งแต่มาคือตั้งแต่ ครั้งแรกอ่ะผมจะมาซ่อมคอไงตอนที่มันเอาไอ้กระบอกใส่อะนะ ก็จะมาซ่อมผมกดว่าป้าโทรไปบอกหายไปแล้ว ผมก็เลยพยายามสืบไปทีนี้ เมื่อวานก็เดินกับพวกน้องๆเลยนะ ก็ไม่เห็นอยู่นะวันนี้นึกยังไง ป้าคนนั้นบอกว่ามีกระรอกร้องๆอยู่ผมก็มองไปเอ๊ะมันมีถุงอันนี้แปลกๆแล้วมันถุงมันใหญ่ใช่ไหมก็เลยเสี่ยงปีนเข้าไปกับบ้านอาจารย์น้อยเพราะว่าก็ย้ายๆกันนะ
เราก็ได้ยินเสียงร้อง
ไม่ใช่ฮะเราก็เหมือนกับ ยกดูอะถ้าหนักโอเคแล้วก็จริงๆไม่มี
เมื่อวานไม่มี
นี่ครับเมื่อวานไม่มีมาเจอทีเนี่ยมาเจอแล้วเนี่ยนะครับไม่จบเพียงเท่านี้นะครับตำรวจสภ.เมืองยโสธรก็จะตรวจสอบลายนิ้วมือเพื่อที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
ค่ะ